ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฏแห่งกรรม
จ้าปลูกถั่วก็ต้องเป็น
ถั่ว
ปลูกงาก็ต้องเป็น
งา
ปลูกถั่วจะเป็นงาได้ไหม
ไม่ได้
ปลูกงาจะเป็นถั่วได้ไหม
ไม่ได้
ยกเว้น
คนตาถั่ว
<laughs> เออคือทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นเนาะ ต้องระวังนะจ๊ะทำกับผู้มีศีลมีธรรมนี่ อันตรายอันตรายทีเดียวเนาะ นี่สำคัญทีเดียวนี่ สมัยปู่ย่าตายายก็จะสอนเรื่องนี้ มากๆเลย นี่เนาะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา เชิญฟังนิยายเนาะ นักเรียนเบื่อไหม เมื่อไหร่เบื่อ <laughs> เพราะวันนี้ยังเป็นเรื่อง เรื่องเดิมน่ะ หืม เคสสตัดดี้ของ อ่ะ นี่ของลูกสาวแล้วมั้งเนี่ย ของคุณแม่ชื้นบัวบานพร้อมเนาะ คำถามข้อที่สามนักเรียนได้ยินชัดไปเนี่ย เสียงไม่ค่อยมี บุพกรรมใดจะทำให้ลูกต้องมาเกิดเป็นผู้หญิงในภพชาติปัจจุบันนี้คะ อืม นี่ทำเป็นไม่รู้เนาะ คำตอบ สำหรับวิบากกรรมที่ทำให้ตัวลูกต้องมาเกิดเป็นผู้หญิงในภพชาติปัจจุบันนี้นั้น ตอนนี้ก็เป็นเพราะวิบากกรรมกาเม ที่ตัวลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในหลายๆภพชาติก่อนๆนู้น ได้ช่องทางมาส่งผล ที่จริงทำไม่นานแล้วมันน่าจะ ล่มสลายหายไปเนาะ หรือลืมไปเลยนะ แต่นี่ยังมาเนี่ย พอได้ช่องส่งผลก็มาส่งผล เรื่องก็มีอยู่ว่า ย้อนไปในหลายภพชาติก่อนก่อนนู้น มาอีกแล้ว ตัวลูกได้เกิดเป็นกุลบุตร หน้าตาดีมีน้ำใจอ๋อ ไม่ใช่หล่อคมอารมณ์ดี ทีนี้หน้าตาดี มีน้ำใจ นี่นะ <laughs> อยู่ในครอบครัวที่ประกอบอาชีพ ค้าขายข้าวของเครื่องใช้ อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ๆกับตัวเมืองหลวงของแคว้น นี่จ้ะ โดยลักษณะนิสัยของตัวลูกในภพชาตินั้น ดูที่จะแตกต่างกับชาตินี้ไหมเนาะ ตัวลูกจะเป็นเด็กหนุ่มที่มีอัธยาศัยดี มีน้ำใจ เข้ากับใครๆก็ได้ง่าย อีกทั้งตัวลูกยังมีเรื่องราวสนุกสนาน และมีมุกขำๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่เป็นประจำ นี่เนาะ นี่ <laughs> เพราะเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกเนี่ยเป็นที่รักของเพื่อนๆในกลุ่มเป็นอย่างมากเลย และไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย พวกเขาก็มักจะชวนตัวลูกเข้าไปด้วยเสมอเสมอ นี่นะ ซึ่งตัวเละตัวลูกเองก็ไม่เคยขัดใจ หรือขัดข้อง ที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆเหล่านั้นเลย เพราะทุกคนมีอัธยาศัยตรงกันอย่างหนึ่ง นี่เนาะ ทั้งทีมเลย คือต้องการความสุข นี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าได้เพื่อนคนนี้ไปแล้วจะหนุกหนาน เพราะมีมุกขำๆเล่าเรื่องราวนี่นะ เรียกว่าพอไปทั้งทีมแล้วนี่ สุขกันเถอะเรา ว่าตัวลูกตัวลูกในภพชาตินั้น จะเป็นเด็กหนุ่มที่ดีแสนดี มีน้ำใจ และเข้ากับใครๆได้ง่ายก็ตาม แต่ถึงกระนั้น พอตัวลูกเจอกับสาวๆเท่านั้น อาเป็นไง ตัวลูก กลับจอดสนิท นี่นะ ถ้าอยู่ในหมู่หนุ่มๆแล้วโอ้ยเกลียวกราว แต่พอเจอสาวๆกลับจอดสนิท คือไม่กล้าที่จะเข้าไปทักทายหรือพูดคุยกับสาวๆเหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องมันก็น่าจะดีนะ ไม่น่าจะมาเป็นผู้หญิงชาตินี้เออนี่เนาะ ตามทันไหม นี่ และถึงแม้ว่าหญิงสาวคนนั้นจะสวยงามบาดตาบาดใจตัวลูกสักแค่ไหนก็ตาม แต่ลูกก็ได้แก่เมียงมอง และชื่นชมตัวเธออยู่ห่างๆเท่านั้นเออแค่เมียงมองเนาะ นี่มองเนาะ อ๋อ ไอ้ที่เมียงมองนะมันก็มีเหตุผลเนาะ อ๋อนี่ ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบความหล่อคมอารมณ์ดี ระหว่างตัวลูกกับเพื่อนๆผู้ชายในกลุ่มแล้ว ตัวลูกถือว่าเป็นแชมป์ของกลุ่มเลยก็ว่าได้อ๋อ นี่เรามาเจอแชมป์หล่อแล้วนะ แต่กลับกลายเป็นว่าตัวลูกเป็นเพียงผู้ชายคนเดียวในกลุ่ม ที่ไม่มีแฟนเหมือนอย่างคนอื่นๆเขาเลย เพราะได้แต่มองนี่แหละ อืม โอ้ นี่ มองแต่เขินนะอ๋อ <laughs> จวบจนกระทั่งในเวลาต่อมาอ่า นี่ <laughs> อันนักเรียนจะสันนิษฐานว่าไง <laughs> ก็ได้มีแม่หญิงคนหนึ่ง ย้ายเข้ามาพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับตัวลูกในภพชาตินั้น อีกทั้งครอบครัวของเธอยังได้มาเปิดร้านขายของอยู่ใกล้ๆกับบ้านของตัวลูกอีกด้วย พูดง่ายๆบ้านเรือนเคียงกันอ๋อ อืม และเมื่อตัวลูกได้เห็นแม่หญิงคนนั้นเข้า ตัวลูกก็เกิดความรู้สึก first impression อ๋อ หรือประทับใจตั้งแต่แรกพบนี่เนาะ และตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว นี่นะ นี่จ้ะ อืม ที่เธอรู้รู้สึกเช่นนี้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ตัวเธอนี่ช่างงามงาม งามยิ่งกว่าสาวสาวคนไหนๆ ที่เธอลูกเคยเจอเคยเจอมาเลยนั่นเอง พูดง่ายๆว่าเธองามบาดใจ ลูกในภพชาตินั้นจะตกหลุมรักแม่หญิงแสนสวยคนนี้ ดังพลัก อย่างจังแล้วก็ตาม แต่ด้วยความขี้อายของตัวลูก บวกกับความคิดเองเออเองของตัวลูก ในทำนองที่ว่าเนาะ เอ๊ะมีคนอย่างนี้เหมือนกันเหรอ ตัวเธอคงจะไม่มาสนใจคนอย่างตัวลูกหรอก นี่นี่เนาะ นี่คิดเองว่าเองเออเองนี่นะ ตัวลูกจึงได้แต่แอบชอบ แอบชอบ แอบแอบชม และแอบมองตัวเธออยู่ห่างๆแบบคนที่รักเขาข้างเดียวแหละ <laughs> <laughs> แต่ตัวลูกกลับหารู้ไม่ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ตัวเธอก็แอบเหมือนกันอ้าว แอบชอบตัวลูกอยู่เหมือนกันอ๋อ เรียกว่าแอบรักอย่างแรง อืม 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 และเมื่อวันเวลาผ่านไปได้ไม่นานนัก แม่หญิงแสนสวยก็ได้เข้ามาทักทาย และก็พูดคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้กับตัวลูกต่างๆนานา ซึ่งกระทั่งตัวลูกเกิดความรู้สึกตื่นเต้นดีใจ คล้ายๆกับตัวเองกำลังฝันไปเลยทีเดียว เพราะตอนนี้ตัวเธอได้เปิดประตูใจแล้ว และยิ่งแม่หญิงแสนสวยได้แวะเวียนมาเยี่ยมเยียน และพูดคุยกับตัวลูกบ่อยเข้าบ่อยเข้า ตัวลูกก็ยิ่งตกหลุมรักตัวเธออย่างหัวปักหัวปั๊มเลย จนวันๆไม่เป็นอันทำอะไรเลยทีเดียว เพราะไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตาก็มีแต่หน้าเธอ ลอยขึ้นมาเห็นอยู่ตลอดเวลา อืมนี่ <laughs> และยิ่งวันเวลาได้ผ่านไปนานวันเข้า ความรักที่ตัวลูกมีต่อตัวเธอก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ มันเป็นรักแรก จึงแยกยาก และรักมากมันยากจะแยก เพราะรักเธอเป็นคนแรก ถ้าจะแยกมันก็คงจะยาก เพราะว่าณตอนนั้นตัวลูกเผลอรักหมดใจ แต่ ต่อมานะจ๊ะ ยิ่งวันเวลาผ่านไป ความรักในใจแม่หญิงแสนสวยที่มีต่อตัวลูกนั้น กลับตรงข้าม จากเข้มข้นก็กลายเป็นรักจืดจาง และค่อยๆเลือนรางลงไปเรื่อยๆแบบไร้เหตุไร้ผล สมน้ำหน้า <laughs> คือจากเดิมที่ตัวเธอเคยหมั่นแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนตัวลูกอยู่เป็นประจำ แต่ต่อมาตัวเธอก็มาหาตัวลูกน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งไม่มาหาตัวลูกอีกเลย สมน้ำหน้าเนาะ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้น เห็นตัวเธอจากหายไปเช่นนั้น ด้วยความรักที่เปี่ยมล้นอยู่ในหัวใจ ยังมีอีกเนาะ จึงทำให้ตัวลูกปรับเปลี่ยน จากการที่เธอ มาหาเป็นฝ่ายไปหาตัวเธอเอง อ๋อในเปลี่ยนวิธีการเนาะ แต่พอตัวลูกได้ไปหาตัวเธอบ่อยเข้าบ่อยเข้า ตัวเธอกลับเกิดความรู้สึก รำคาญขึ้นมาเลย นี่ตานี่มาอีกแล้ว จนทำให้ตัวลูกและตัวเธอต่างก็ มีปากและเสียงออกจากปากเนี่ย มีปากเสียงกันขึ้น แต่ด้วยความรักที่ตัวลูกมีต่อตัวเธอ จึงทำให้ตัวลูกยอมเธอทุกๆอย่างเลย นี่เนาะ โอ้ยอม แบสองมือเลยยอมยอม ยอมเนาะ จวบจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ตัวลูกได้พบชาตินั้นก็ได้ตั้งใจจะไปหาตัวเธอเหมือนเช่นเคย แต่ปรากฏว่าเมื่อตัวลูกไปถึงที่ร้านขายของเธอแล้ว แต่ลูกกลับพบว่าร้านเธอปิดอยู่ ผิดปกติ จากทุกๆครั้งที่ผ่านมา นี่เนาะ พอเป็นเช่นนี้ตัวลูกจึงได้เข้าไปสอบถามพวกร้านค้า ที่อยู่ใกล้เคียงกันว่า เอ๊ะทำไมร้านเธอจึงไม่เปิดขายของเหมือนทุกๆวัน ซึ่งพวกเขาก็ได้บอกกับตัวลูกว่า ครอบครัวของเธอได้ย้ายออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปแล้ว นี่ นี่ อืม ไปหาบ่อยๆเลยย้ายบ้านซะเลยนี่นะ ส่วนว่าเมื่อตัวลูกทราบเช่นนั้นแล้วเนี่ยตัวลูกจะทำอย่างไรต่อไป เพราะตอนนี้เธอ คือ ลมหายใจของลูก